ยิงยิงโชว์ก่อนลูก คุยด้วยอร่อย อืม นะครับ น้ำส้มครับ อืม อืม แซ่บครับ ลิงดู อร่อยอ่ะ ไง เยี่ยมพูดด้วย
เยี่ยม
พูดบรรยากาศแบบแซ่บครับ ก้อยก็แซ่บ พูดบรรยากาศดีแห้งครับ อืมอยากต้นน้ำแกงไก่ไม่พิเศษจะเป็นอย่างดอก <laughs> อืม โอ้ยกินแล้วดมดี โอ้ยมาตรฐานหัวหน้าเอ้ยแซ่บจังเนาะ แซ่บครับ <laughs> ไก่อารมณ์ดีครับ แซ่บทุกอย่างเลยครับปลาคอกับแซ่บ เอาอีกคำนึงครับ อืม ผักกาด ผักคุณเลิศ ปลาช่อนตัวเถิก น้ำพริก อืม ใส่ผักแพรวหน่อยๆ เพราะให้มัน หอมๆในหูดังนะ นี่ ข้าวปุ้น หรือภาษาไทยเรียกว่าขนมจีน อืม อืม สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ